เดียวพอนะครับกับระบบกันร้อนตามสไตล์ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนาน ท่านสามารถติดตามเรื่องราวของการทำงานเรื่องราวของระบบกันร้อนด้วย อี พี ดี Foam เรื่องราวของการแก้ปัญหารั่วซึมร้าวร้อนทรุด สร้างใหม่ต่อเติมปรับปรุงบ้านได้ในช่องทาง YouTube นะครับ YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนาน เพจช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนาน Line ไอ ดี Line แอด สัญชัย แอท S U N C H A I นะครับ และที่สำคัญครับช่องทาง Open Chat ครับ Open Chat Line กลุ่มบ้านโฟมผู้รับเหมาสร้างใหม่ต่อเติมนะครับกับ ผมสัญชัยขนาน วันนี้อยู่ที่นี่ที่ท่านเห็นนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ เข้ามาตอนแรกนั้นร้อนมาก เนื่องจากหลังคาข้างบนที่ลงมานะครับ ความร้อนนั้นเราจะหายไป เพราะเราใช้ อี พี ดี โฟม หนา สี่ นิ้วในการติดตั้ง ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นการติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำฝ้าแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือ อี พี ดี โฟม ส่วนที่เหลือที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ทีมงานที่นี่ใช้เทคนิคในการตัด อี พี ดี โฟม ด้วยคัตเตอร์นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าคัตเตอร์นั้นมันอาจจะหลุดหรือหักได้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จครับ ก็ใช้แผ่นยิปซัมตราช้างนะครับยิปซัมตราช้างนะครับ เป็นแผ่นปิดนะครับนี่คือส่วนแผ่น อี พี ดี โฟม ที่เหลืออยู่นะครับ นี่คือหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ หลังจากติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม เสร็จก็จะติดตั้งฝ้าแบบนี้นะครับ ติดตั้งฝ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ ก็เรียกว่าโป๊ตามรอยต่อนะครับ แล้วก็ทาสีนะครับ เก็บฉาบเรียบให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็ทีมงานใกล้นี้ตอนนี้ก็จริงๆก็ใกล้เลิกแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้ห้าโมงแล้วนะครับผมมา นี่คือในส่วนของเศษ อี พี ดี โฟม ต่างๆที่ที่เหลืออยู่นะครับ ที่เห็นเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ก็เศษ อี พี ดี โฟม นะครับที่ตัด ที่ท่านเห็นนี้คือในส่วนของห้องนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพาท่านไปดูห้องที่กำลังติดตั้งครับ นี่ครับทีมงานติดตั้งกันอยู่สามคนนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังติดตั้งในส่วนของ อี พี ดี โฟม นะครับส่วนที่เหลือแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับหลังคานั้นจะสูงมากพอสมควรนะครับ สูงจากข้างบนลงมานะครับ ด้วยความสูงนั้นนะครับ ก็จะยึดโครงลงมา แล้วก็นำแผ่น อี พี ดี โฟม หนา สี่ นิ้วเนี่ยครับไปวางอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ นี่คือการนำแผ่น อี พี ดี โฟม หนา สี่ นิ้ว ไปวางอยู่ข้างบนนะครับ ตั้งแต่หน้าบ้านนะครับ ตั้งแต่หน้าบ้านนู่นที่ท่านเห็นนะครับ ตั้งแต่หน้าบ้าน นี่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตั้งแต่หน้าบ้านนะครับ นี่คือตั้งแต่ส่วนประตูหน้าบ้านที่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ประตูหน้าบ้านที่เข้ามาที่ท่านเห็นนี้นะครับ ก็คือการทำ อี พี ดี โฟม นะครับ ติด บนโครงคร่าวก่อนนะครับ บนฝ้าเก่านะครับ เราก็จะมีเรามีแผ่น อี พี ดี โฟม รุ่นพิเศษนะครับ หนา สี่ นิ้วในการใช้สำหรับการติดตั้งเพื่อเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ ผมก็จะย้ำว่าวันนี้ อี พี ดี โฟม นั้นเราต่อยอดและพัฒนามาจาก อี พี เอส หรือ อี พี เอส เอส นะครับ หลายคนอาจจะถามว่ามันแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันแน่นอนครับอาอย่างน้อย อี พี ดี โฟม นั้นมีความเหนียวนะครับ มีความเหนียว ความหนืดนะครับ ความหนึบมากกว่า อี พี เอส เดิม หรือ อี พี เอส เอส เดิมที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่ง อี พี ดี โฟม นั้นเป็นการต่อยอดและเป็นการพัฒนาที่ผมใช้ประสบการณ์จากการทำงานที่ผ่านมานะครับ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีนะครับ ก็ ห้า ปีกว่านะครับ ห้า ปีกว่าที่จะเข้าสู่ปีที่ หก แล้วนะครับ กับการที่ผมทำบ้านโฟมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์เป็นบ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับ แล้วก็เป็นช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านนั้นเราทำมานาน สิบสี่ ปีแล้วนะครับ ก็อยู่กับการ อบรมต่างๆนะครับ การอบรมบ้านโฟมนั้นผมก็เดิมเดิมนั้นก็ร่วมกับอาจารย์สำเริงพริ้งในการอบรมมาตลอดนะครับ แต่ว่าปี ห้าแปด นั้นก็เป็นปีที่ผมก็มาเปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็คือเป็นร้านสีมิสเตอร์เพนเมืองนนท์แล้วเราก็เปิดอบรมมาตลอด อบรมเรื่องบ้านโฟม อบรมเรื่องการซ่อมบ้านแบบ ดี ไอ วาย นะครับ การอบรมที่ผ่านมานั้นก็คือการที่เราต่อยอด จนวันนี้ครับ เรามีการอบรมทำบ้านโฟมมา ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากประสบการณ์ที่เราทำมา จากเดิมเราใช้ อี พี เอส แล้วก็มีการตลาดทำขึ้นมาเป็นเรื่องของ อี พี เอส เอส นะครับ หลายคนก็คงมีคำถาม แต่วันนี้ครับแตกต่างแน่นอนระหว่าง อี พี เอส หรือ อี พี เอส เอส เป็น อี พี ดี โฟม นั้นผมยืนยันว่าแตกต่าง ในความแตกต่างนั้นท่านที่เคยทำงานอย่างพี่ตุ้ม คุณกนากร หรือช่างหลายๆคนที่เคยทำงานระหว่าง อี พี เอส หรือ อี พี เอส เอส กับ อี พี ดี นั้นผมเชื่อว่าแตกต่างแน่นอน หลายคนถามว่าหนาแน่นเท่าไหร่ความหนาแน่นนั้นไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่ท่านถามนะครับ ปัจจัยสำคัญที่ผมทำ อี พี ดี โฟม แล้วก็ได้แนวคิดได้คำชี้แนะจากคุณกนากร ได้คำชี้แนะจากพี่ตุ้มบ้านโฟม ในการทำขึ้นมาเป็น อี พี ดี โฟม นั้นเราเน้นคือ หนึ่ง อี พี ดี โฟม จะมีความเหนียว ความเหนียวนั้นช่วยอะไรครับ ความเหนียวนั้นช่วยให้เป็นฉนวนกันความร้อนได้อย่างดี อันที่สอง ความเหนียวนั้นจะทำให้เป็นฉนวนบล็อกเสียงได้มากขึ้น สองอย่างนี้เป็นตัวตอบโจทย์ครับ น้ำหนักนั้นยังคงเบาเหมือนเดิม เห็นจากหน้างานหลายที่ที่เราติดตั้งด้วย อี พี เอส Foam หรือ อี พี เอส Foam เดิมเวลาเราผลักนะครับ มันก็จะยวบยาก แต่พอเป็น อี พี ดี Foam นั้นเหนียวแน่น อย่างวันนี้เมื่อเช้านะครับ วันเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ไปส่งพี่ตุ้มที่ลำลูกกา ไปส่งปั๊บติดตั้งแป๊บเดียวเสร็จหนึ่งแผงแล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่นวมินทร์ที่ติดตั้ง อี พี ดี Foam อันนั้นใช้ สาม นิ้วติดตั้งใต้หลังคาเก่า วันนี้เราครบสูตรเลยนะครับ มีตั้งแต่บ้านใหม่เราติด อี พี ดี Foam ใต้หลังคา จะเป็นหลังคากระเบื้องแบบไหนนั้น เราติดได้ทั้งหมด หลังจากนั้นเป็นบ้านเก่า บ้านเก่านั้นนะครับ เราก็มีการติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม บนหลังคาเดิม แล้วจะปิดทับด้วยเมทัลชีทฉาบปูน อันนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของเจ้าของบ้าน ประสบการณ์ในการทำงานนั้นนะครับ วันนี้เยอะแน่นอน จากนั้นเราก็มีการติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม ใต้หลังคา โดยที่ไม่ได้รื้อฝ้าเก่าออกนะครับ แต่เราต้องเปิดฝ้าบางส่วนเพื่อนำแผ่น อี พี ดี โฟม ขึ้นไปติดใต้หลังคา วันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม บนฝ้า เพื่อเป็นฉนวนกันความร้อนแต่เราใช้ สี่ นิ้วนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของเทคนิคต่างๆนะครับ วันนี้ อี พี ดี โฟม นั้นเรามีความหลากหลายในการทำงาน เรามีความหลากหลายในการ ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามนะครับ มีข้อสงสัยหรือสนใจที่จะใช้แผ่น อี พี ดี โฟม ในการสร้างบ้าน อี พี ดี โฟม นั้นสามารถทำพื้นได้ นะครับทำผนังได้ พื้นชั้นหนึ่ง พื้นชั้นสอง พื้นดาดฟ้านั้นเรามีการทำและระบบป้องกันรั่วซึมอย่างดี เราสามารถนำแผ่น อี พี ดี โฟม นั้นเป็นผนังแทนอิฐแบบนี้นะครับ ผนังที่เราเคยก่อด้วยอิฐมอญ อิฐบล็อก อิฐมวลเบา อี พี ดี โฟม เป็นทางเลือกเพิ่ม นะครับ เราสามารถใช้แผ่น อี พี ดี โฟม เป็นดาดฟ้าเป็นหลังคาได้นะครับ เพราะฉะนั้นครบเครื่องเรื่อง อี พี ดี โฟม นั้นไปที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นะครับ หรือเบอร์ผมครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ หรือว่า ไลน์ แอดสัญชัยนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือการที่เราติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม โดยที่เราไม่ได้รื้อฝ้าเก่านะครับ แต่เป็นการทำฝ้าเพิ่มภายในอาคารเนื่องจากเดิมมันสูง หลังจากที่เราทำโครงดึงระบบไฟฟ้าลงมานะครับ นี่คือโครงที่รับแผ่น อี พี ดี โฟม ที่อยู่ด้านบน แล้วนี่คือแผ่นยิปซัมที่เตรียมไว้สำหรับติด เพราะฉะนั้นหลังจากทีมงานติด อี พี ดี โฟม เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานต่อไปเขาก็จะเป็นการติดตั้งฝ้านะครับอ่านี่นี่เป็นช่องสุดท้ายที่จะกำลังจะติดแล้วนะครับ เพราะช่องว่างส่วนที่เหลือแบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆตัด เพราะมันจะใส่แผ่นใหญ่ ปกติแผ่น อี พี ดี โฟม นั้นมีความกว้างเมตรยี่สิบ ยาว สาม เมตรนะครับ แต่เราสามารถทำเป็นรุ่นพิเศษสำหรับเฉพาะงานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการทำมาเพื่อเฉพาะงานของการติดตั้ง อี พี ดี โฟม เพื่องานฝ้านะครับ เพื่อให้ช่างนั้นทำงานเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับของเรานะครับ ส่วนข้างในนั้นเป็นห้องที่ติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม เสร็จแล้วก็ติดตั้งฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านเห็นนี่นะครับ สองส่วนเลยนะครับ ด้านนี้ด้านซ้ายนะครับก็คือการติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม ยังไม่เสร็จ ด้านขวาก็คือการติดตั้ง ฝ้ายิปซัมแล้วก็เหลือการเก็บรอยต่อฉาบเรียบกันต่อไปนะครับ อ่านี่แหละครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับทำงานกันสามคนเองนะครับสามคนของทีมงานในการติดตั้งโครงคร่าวติดตั้ง อี พี ดี Foam แล้วก็ติดตั้งแผ่นยิปซัมทำฝ้ากันเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ครับ คงเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับประสบการณ์จากหน้างาน ประสบการณ์อย่างเดียวนั้นไม่พอนะครับแต่การลงไปคลุกคลีลงไปคุยกับช่างลงไปคุยกับทีมงานนั้นเราจะได้ข้อมูลที่นำมาพัฒนาและต่อยอด ประสบการณ์อย่างเดียวแต่ขาดความต่อเนื่องก็ยากในการที่จะพัฒนาผมเชื่อวันนี้ประสบการณ์ผมอาจจะไม่เยอะไม่มากสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยๆก่อนปีห้าแปดก็มีโอกาสในการลงไปดูติดตามไม่เยอะแต่ปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งและหกสาม นะครับห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองและหกสามนะครับ ตลอดระยะเวลาของการที่นำระบบ อี พี เอส Foam อี พี เอส Foam และ อี พี ดี Foam มานั้นผมเชื่อว่าประสบการณ์จากที่ผมทำมาไปหน้างานอย่างต่อเนื่อง ทั่วประเทศ ที่ผมไปมา และก็ไปลงทุกทีลงมือทำนะครับปีนขึ้นไปดูปีนป่ายขึ้นไปดูขึ้นหลังคาลงหมดนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต่อยอดและพัฒนาได้เร็วขึ้นท่านลองคิดดูวันนี้นะครับวันนี้คือที่ท่านกำลังดูอยู่นะครับวันที่ยี่สิบเก้าเช้านั้นผมเอา อี พี ดี Foam ไปส่งพี่ตุ้ม ส่งเสร็จยังไม่กลับครับส่งเสร็จก็รอติดตั้งพร้อมกับพี่ตุ้มที่ผนังเราก็เสริมเทคนิคกันเล็กๆน้อยๆของแต่ละหน้างาน พี่ตุ้มก็ติดตั้งผนังเสร็จแป๊บเดียวในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ผมก็วิ่งไปอยุธยานะครับก็ไปเรื่องสีที่อยุธยาซึ่งก็ไปแนะนำเรื่องของการใช้สีทาพื้นที่อยุธยาเสร็จกลับปั๊บนะครับทุกอย่างกินข้าวบนรถครับวิ่งกลับไปที่นวมินทร์ก็ไปเสริมเทคนิคกับการติดตั้งแผ่น อี พี ดี โฟม ใต้หลังคาที่นวมินทร์ แล้วก็วิ่งกลับมาที่เมืองนนท์ต่อไปที่บางกรวยกับงานของพี่หนุ่ยเรื่องของงานสีงานสีนี่ของพี่หนุ่ยนี่ไม่ต้องอะไรแล้วครับเพราะนั่นนะครับแล้วก็มานี่ครับตอนนี้อยู่ที่นี่ณเวลานี้ที่ท่านดูไลฟ์สดอยู่คืออยู่ที่บางบัวทอง ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราทำงานนะครับว่าหนึ่งวันนั้นเราวิ่งหลายที่แต่เป็นการไปแต่ละที่ให้เวลากับมันในการทำงานไม่ได้ไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วผ่านนะครับผมไปแต่ละที่นั้นผมมีเวลาให้กับทุกที่แล้วก็เป็นการศึกษาไปพร้อมๆกับทีมงานนะครับแล้วก็ที่นี่ก็คงเป็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ได้เห็นว่านี่คือการใช้แผ่น อี พี ดี โฟม นะครับที่มีความหนาสี่นิ้วนะครับ นี่คือความหนาของ อี พี ดี โฟม สี่ นิ้วนะครับแล้วมันก็จะเหนียวเห็นไหมครับความเหนียวของมันนี่นะครับผมให้ดูอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมนี่นี่แผ่นเล็กๆนะครับ อันนี้ เดินเหยียบได้สบายเลยครับ นะครับนี่คือ แผ่น อี พี ดี Foam นะครับที่เราสามารถเดินได้สบายนะครับกับการใช้งานหรือว่าการทำงานต่างๆนะครับก็นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อเขาเรียกว่า อี พี ดี Foam ส่วนที่ที่เหลือจากการใช้งานแล้วนะครับที่ทีมงานตั้งๆอยู่นะครับ นี่ ปุ๊บ นี่ผมลองดูนะครับอันนี้ก็ห่างสักประมาณ นมยืมตลับเม็ดวัดได้หน่อยนี่ตรงนี้ห่างเท่าไหร่ เนี่ยจากนี้มาเนี้ยห่างเท่าไหร่ เท่าไหร่
สามแปดครับ
สามสิบแปดห่างห่างให้ได้สักสี่สิบเซนให้หน่อย ขยับให้ได้สี่สิบให้หน่อย ปุ๊บ อ่าสี่สิบ โอเคได้ นี่นะครับประมาณ สี่สิบเซนนะครับโอเคขอบคุณครับผม นี่ก็เป็นระยะห่างประมาณสี่สิบเซนของเอ่อวางโฟมนะครับแล้วก็โฟมนี่หนาสี่นิ้วนะครับเป็น อี พี ดี โฟมหนาสี่นิ้วแล้วก็นี่ครับ ผมก็จะลองขึ้นไปยืนให้ดูนี่นะครับ นี่คือในส่วนของ ระยะห่างนะครับของ ถือว่า เขาเรียกว่าสมมติเราเปรียบเทียบว่านี่เป็นตรงนะครับตรงที่ห่างอยู่สี่สิบเซนนะครับเราก็สามารถใช้ อี พี ดี โฟมนะครับที่หนาสี่นิ้วนะครับ อ่าเราไม่ต้องไม่ได้ยืนที่ขอบนะครับอ่าให้เห็นชัดๆเราต้องมายืนตรงกลางนะครับนี่ยืนตรงกลางนะครับก็เป็นการซึ่งอันเนี้ย เป็นแผ่น อี พี ดี โฟม ที่ก็ถือว่าไม่ไม่กว้างแล้วนะครับเพราะว่าก็ดูนะครับสองฝ่าเท้าผมยืนก็เต็มพอดีนะครับแล้วก็ยืนอยู่ตรงกลางให้ท่านเห็นนะครับขอขอขออนุญาตนะครับเสียมารยาทที่ให้ท่านเห็นเท้านะครับแต่ให้เห็นว่านี่คือส่วนหนึ่งของการที่เรานี่ครับเราก็เดินไปเดินมานะครับ บน อี พี ดี โฟม นี่คือการรับน้ำหนักของ อี พี ดี โฟม ที่ได้มากขึ้นในขณะที่เห็นไหมครับว่าเราเหยียบนั้นมันจะยุบเฉพาะตรงหัวแม่เท้าที่เรากดลงไปนะครับนะนะครับหรือตรงจุดที่เป็นส้นเท้านะครับแต่มันจะไม่ยุบตามรอยเท้าที่เราใช้งานนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของตัวอย่างการใช้ อี พี ดี โฟม ให้ท่านเห็นนะครับวันนี้ครับใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจ อี พี ดี โฟม ไปดูได้ที่บ้านโฟมศรีเมืองนนท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า หก สอง สาม ห้า เก้า นะครับหรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม กับผมสัญชัย ขนานบ้านโฟมศรีเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางไลฟ์สดของเพจช่างรู้คู่บ้านหรือใครต้องการระบบ อี พี เอส Foam นะครับ อี พี ดี Foam นะครับ อี พี เอส Foam นั้นเราก็ยังมีจำหน่ายนะครับท่านสั่งมาได้ไม่ได้ว่าไม่มีขายนะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนวัสดุที่ดีขึ้นเราก็สต็อกในส่วนของวัสดุที่ดีขึ้นด้วย อี พี ดี Foam นะครับระบบ ซี เอส เค Tech มีทั้ง C Roof C Wall C Floor ครบครับสร้างบ้านได้ทั้งหลังกับช่างรู้คู่บ้านด้วย อี พี ดี Foam มีจำหน่ายที่เดียวที่บ้านโฟมศรีเมืองนนท์ขอบคุณครับ